เล็กเล็กพี่มันเล็กอะมันลอดช่องได้
อืมเข้าช่องตำรวจติดมืด แล้วเราทำท่าเหมือนจะออกช่องใช่ไหมแต่ตำรวจเขาจะไปดักทางออกทางหนึ่ง
ก็ถอยกลับ
กูก็ถอยเข้าช่องเหมือนเดิม
ไม่บัตรศพเขาไม่อยู่บ้านกันวะงง
มันไอ้นี่ไม่แล้วไม่ใช่เหรอเขามีไอ้นี่ไม่ใช่เหรอมี
เขามีสองหลัง
story ไม่ใช่เหรอเนี่ย
เขาอยู่บ้านใหญ่เขาหรือเปล่าบ้าน
ใช่
กัญชาเก่าอะพี่
อันเนี้ยบ้านใหญ่เขา
หมายถึงบ้านกัญชาเก่าๆกับบ้านใหม่เขา
บ้านนั้นบ้านร้างบ้านร้าง
บ้านหลัง ผมว่าถ้า
เขาไม่เปิดประมูลบ้านทรงไทยบ้างวะ
โอ้โหพี่จะซื้อเหรอ โปรเจกต์กำไร
ไม้สักทองอย่างเงี้ย
แต่บ้านเขาบ้านชิงอะหนูอยากให้ถ้าอยากให้แก๊งมีบ้านเยอะๆอะบ้านชิงคือเอาคนครอบครองคนละหลังก็พอ อย่างนั้นสองหลังเขาไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วน่าจะกระจายกระจายให้แก๊งอื่นบ้าง
จริงมันควรทำอย่างนี้ตั้งนานแล้ว
ผม
คือบ้านชิงมีแล้วอ่ะแล้วก็คือคุณมันจะไม่มีสิทธิ์ชิงอีกอ่ะ
คือบ้าน
อืมประมูลอะไรเงี้ยพี่เอออันเนี้ยไม่ค่อยว่าหน่อยก็เงินก็เงินเขาอะนะเราก็ยุ่งไม่ได้แต่บ้าน
ใช่
กระจายกระจายหน่อยก็ดีเพราะบ้านใน private หนูไปนับมาแล้ว13หลังพี่รวมของจันแล้ว
จริง
สามหลังไม่ใช่
มันไม่พอสำหรับแก๊งอ่ะ
อ่ะตัดไปเลยวินเซนต์ไวบอยเงี้ยมีก็เหมือนไม่มีอะบ้านเขาอะเหมือนเขาแค่ยืนค้ำบ้านไม่ให้บ้านมันโดนลบอะของไวบอยก็ OC ของ
ใช่
อะไรอะ เออไอเนี้ยก็ IC หรือ OC แหละของวินเซนต์แน่ๆซื้อทั้งสองหลังเลยอะ
OC ไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอ
วินเซนต์ก็ OC
เขาบอก หนูเห็นเขาใครเขาบอก IC บอกว่าวินเซนต์ประมูลมา IC ตั้ง50 ล้าน
ใช่เหรอ
ไม่รู้ว่าใครไม่รู้บอกมาข่าวมั่วหรือเปล่าไม่รู้เลย แต่50 ล้านก็น่าจะคุ้มอยู่มันเขาไม่ได้ซื้อบ้านพี่เขาซื้อหนามกอล์ฟอะเอาง่าย
ใช่เหมือนได้หนามกอฟฟี่อ่ะ
ๆใหญ่จริงเล่นนะเล่น airdrop วิ่งคนอื่นขับรถบ้านเขาวิ่งมาถ่ายสเก็ตมายังถึงเลยอะ
มาส่งเต้าหู้เหรอครับ
ครับผม
มีเต้าหู้อะไรบ้างครับ
แฟงได้เท่าไหร่อะหนูออกของพี่ละ
มีเต้าหู้ เน่าเต้าหู้แดงเต้าหู้เปื่อยครับ
เอาเต้าหู้เน่าครับผม
ครับผมเต้าหู้มีกลิ่นหน่อยนะครับ
ไม่ต้องกลับ
อันนี้อร่อย
เอามาสองเลยครับเอามาสองเลยครับ
ครับผมได้ครับได้ครับ จ่ายตังค์ก่อนครับ
เอาเน่าๆเลยนะเอาแบบว่าหนอนขึ้นอะไรอย่างนั้นอ่ะ
ไม่น่าจะมีตำรวจมาแล้วล่ะ
ไม่ใช่ครับอันนี้มันกลิ่นเฉยๆครับ
เอาแบบกินไม่ได้ครับเอาแบบกินไม่ได้อะ
อ่าแล้วเอาแบบนั้นอ่ะเอาแบบกินไม่ได้อ่ะแล้วซื้อมาทำไมอ่ะ
เอาแบบ ซื้อมาซื้อมาแล้วเททิ้งอ่ะ
<laughs> ซื้อมาทำไม ฮะซื้อมาทำไม
เหลือจัดเหลือจัดซื้อมาต้องเททิ้ง
จ่ายตังค์ก่อนครับจ่ายตังค์ก่อนซื้อครับ
มั่งทิ้งมั่งบ้านมีฐานะครับ
โอ้
จะ
ฐานะ
โคเคนแทนได้ไหมครับ
ฐานะอะไรครับ
ค่อนข้างยากจนนะฮะ
กูว่าแล้ว
ได้ข่าวบ้านขายที่นี่
ที่อะไรครับ
ที่อะไรฮะ
ที่เชียบุรี
นั่นไงกูว่าแล้วมุกนี้
บอกเลยถ้าเกิดไม่ใช่เฮียนะผมบอกผมตบด้วยที่เขี่ยบุหรี่อะอุ้ย
อุ้ยเอาวะเอาวะ
ยอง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 เฮีย
โอ้โห
เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
ยอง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 ครับ
ดีนะนี่ยังเป็นเฮีย
เออ ถ้าไม่ใช่เป็นเฮียนี่เป็นเฮียเลยนะโดนเฮียเลยนะในงานนี้
อย่างรู้อะครับ
โอ้น้ำมันมันจะไล่ใครเนี่ยตำรวจเนี่ย
ไม่ให้เกียรติเฮียผมเลยครับ
มาถึงก็
ใช่
M16 ยิงเลยแหละมาสภาพเนี่ย
ผมว่า RPG อ่ะ
ผมเคยโดนฮอลงอ่ะ
ให้ ให้เกลียบ
เออ
ยังเจ็บอยู่โดนฮอลง
หรือเปล่า
ผมเคยเดินฮอบินบินบินลงอ่ะ
งงเลยอ่ะ
หอนเลยอ่ะ
งงเลยอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนผมมาสองคนนี่เต้ยด้วยโลกิด้วยนี่ เต้ย ไม่ได้เจอกัน78
นะครับ
ปีแล้ว
โอ้โห
เกินไม่ได้แก่ขนาดนั้น
อ๋อไม่ได้แก่ขนาดนั้นเหรอ เออผมจะตามหาพี่ลูฟี่อยู่ผมลืม นี่เพิ่งคิดออกนะเนี่ย
จะตามหาทำไมวะ
เดี๋ยวตามหาทำไม
ได้ค่ะ ตามหาลูฟี่ครับตามหาลูฟี่
นี่ไงอยู่นี่ไงอยู่นี่ไงมานี่มานี่มานี่เนี่ย
ไหนคนไหนอะ คนไหนคนไหนไหน
มานี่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 อยู่นี่อยู่นี่นี่นี่
ไหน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  โอ้ เจ้านี่ วันนั้นโทรหา100 กว่าสายอ่ะ ไม่รับอ่ะวันที่นัดกันไว้5 ทุ่มอ่ะ
มันนัดเองไว้5 ทุ่มเหรอ
เดี๋ยวผมเอาให้วันนี้แหละ
ไม่ได้ออน ไม่ได้ออนนะดิ
อ๋อ มีทั้งเจ้าหนี้ทั้งลูกหนี้เลยไหมตอนนี้ แล้วอันนี้มหรสพอะไรกันนะครับเนี่ย
ปาร์ตี้ขี้ยาครับเฮีย
งั้นมันต้องมันกันหน่อยแล้วมาแบบนี้แล้วไปกลัวอะไรล่ะ
อืมแบบนี้
ปาร์ตี้ขี้ยาตรงเนี้ย้ปาร์ตี้ขี้ยา
โอ
ด้วย
ล่าสุดเปิดเพลงแล้วครับยืนเต้นเลยครับ
<laughs> ยืนเต้นคาโอเคนป่ะเอาป่ะ
ยืนเต้นเลยปะล่ะรอตำรวจเลยปะ
มีเฮีย
เอาป่ะเอาป่ะ
ล่ะ
เปิดปาร์ตี้เลย up เลย up เลย up เลยไหนๆก็เก็บแล้วนี่ up เลย up เลย
<laughs>
up เลย up ตรงนี้เลย
เดี๋ยวขอไปเก็บตู้แล้วกลับมายืนเต้นกันดีกว่า
ใครไม่มีกัญชาเดี๋ยวผมแจกเลย
เดี๋ยวจะรอดูคนเกมนะ
ชื่อขึ้นที20อ่ะ
รอเลยตำรวจ5 คนจับไม่ทันหรอก
โอ้ย
เอาตัวใครตัวมันอะ
เลยวิ่งหนียังรอดอ่ะเยอะขนาดเนี้ย
แต่เมื่อกี้3 คนเอาปืนกาดเลยอะ
เหลา โคเคนอยู่ใต้ลำโพงผม โคเคนอยู่ใต้ลำโพง
รอบที่แล้วเมื่อกี้อยู่กัน5-6 คนแม่งลงมาถึงแม่งยิงดิ้นเลย
ไม่เจอรอบตอนเช้าอ่ะยิงดิ้นเลย
เฮ้ยของจริงนี่หว่าสายแดนนี่หว่า โอ้ยเอาเรื่องว่ะ
ถ้าเป็นลงมาเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ
ก่อนแยกย้ายอัพรูปแล้วก็แยกย้าย ก่อนแยกย้ายเดี๋ยวอัพรูปเลยแล้วก็แยกย้าย
อัพรูปลงทวิตหน่อย
อัพรูปไปคน
มายืนเต้นกันให้หมดเลยเนี่ยมายืนเต้นให้หมดเลย
ก่อนลีก่อนลี
45มันเก็บไม่ได้แล้วไง
ใช่ใช่45เก็บไม่ได้แล้ว
เก็บไม่ได้แต่ตำรวจลงได้นะ
เออว่ะ
แต่มันเลยเวลาแล้วไม่ใช่หรอ
อีก2 นาที เปลี่ยนชื่อทวิตเปลี่ยนชื่อทวิตเฮีย
เปลี่ยนชื่อทวิต
อีก2 นาทีอีก2 นาที
เปลี่ยนชื่อเป็นจอร์จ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 7มัม8 father
เฮ้ยเนี่ยต้องรีบลงนะตอนเนี้ยเพราะว่าเราต้องออกก่อน45
ใช่
มาพี่ไปขึ้นรถเลยสนุกขอถ่าย
ถ่ายเฮ้ยขอเต้นด้วย
ใครจะเข้ากล้องเอาให้มันคุ้มทีเดียวแล้วออกพร้อมกัน สตาร์ทรถแล้วนะทุกคนนะพร้อมนะ
ไหนไหนแล้วขอรั่วหน่อย
จัดเลยพี่
อย่างเรามาแล้วมีแต่ความสุขครับ
แบงค์พร้อมไหมจะออกแล้วนะ วิ่ง
44แล้ว
แล้วเหรอไปก่อน
เอ้ยรถอยู่ไหนวะไอเวลรถอยู่ไหน
พี่แกขึ้นรถเร็วพี่แก
เฮียหนูไปกับใครดีอะ
ไอเวลมา เอามา เฮ้ยลูฟี่รับลูฟี่คนนึงไปลูฟี่คนนึง
ไป
ออกมาแล้วพี่หาย
อุ้ม
อุ้มเลย
อุ้มไม่ได้
ขึ้นหนูรีบขึ้นหนูรีบ
ไปกับใครพี่
หนูรีบส่งส่งน้องพี่หน่อยกระดาษกลาง
ไปนี่คนละ รุ่นไพรเวทมันรั่วขนาดนี้เลย อย่างเอาอย่างเหลือนนะ ชื่อหนึ่งกูนี่แหละเกี้ยวข้อ รูปในพี่ในรูปคือพี่เบลยังเก็บอยู่เลยคิดดูดิ เรื่องไพรเวทเหลือนได้ใจจริง ที่มันยังมีคนยืนเก็บต่ออีกนะเมื่อกี้
มี DL ยืนเก็บอยู่
แกชิวจัดเลยแกแบบลงก็ลงก็เออมามาลงมา คอนเทนต์หวานต้องเอารูปนี้จารึกในประวัติศาสตร์แล้วหรือเปล่าใครมันจะกล้าลงเนี่ย
เฮียยังไม่ได้ดูรูปเลยมันจะขับรถ
เออเหมือนกัน
คอนเทนต์ดีนะสนุกเหมือนกันนะเรื่องไพรเวทเนี่ยคอนเทนต์จัดเลย
หนูไม่สนุกอยู่คนเดียวอะ
โดน50,000มันสนุกที่ไหนนะ สงสารไอ้เบลอะ
58,000มันไม่สนุกหรอก
ไม่รถทุกคันหนูมีโคเคนหมดแล้ว
เต็มเหรอ
เบลเลย
ขอบคุณนะโนริฟ ขอบคุณครับ
ครับเจอกันครับพี่ชาย
เจอกันไหนเนี่ย
อะไรอยู่กับกระลาดกลางกันหมดเนี่ย เอ้ยพี่ไปกินข้าวก่อน
ไปบ้านซบก่อน
ทำอะไรวะ
เก็บของ ได้มา8
ขยะเหรอ
ทำไม ทำไมมันชอบมันส่ง SMS หาพี่วะแล้วบอกว่าลงหัวนะครับลงหัวนะครับไอ้เหี้ยหลายครั้งมากเลย
เบอร์พี่ไก่คิมกับแอดมินหรือเปล่า
ใครโอน
เหรอ
5,000อ่ะ
คนนั้นหรือเปล่าพี่เบล
ไอ้นูรีเปล่าไอ้นูรีมันใจดีนะ
แบ็คแคทจะโอนให้หนู5,000
ไม่มันได้ถามไม่ได้ถามไม่ดีป่ะ
ถาม
มีคน
อ๋อ
จะไปอีก53,000วะ
ก็ขายโคเคนไง
ไอ้เฮียเรามันจะให้อะไรผมอ่ะ
มันจะให้เงินเองไม่ใช่เหรอมันบอกว่า เองเป็นคนติดตังเอ้ยมันเป็นคนติดตังเองอะ
มีรถอื่นไหมหนูจะยืมแบบเอารถที่แบบ
ไหนวะ
คือรีพาวได้แน่
มันยืม
รีพาวคือยังไง
ๆเอาแบบแต่มันรีไปพาวให้ไม่ต้องพาวเองอะที่ไม่จำเป็นต้องใช้หนูจะเอาไปเก็บโคเคนไงอยู่เลเบลอะ
อ๋อพี่มีแต่ปุกปิกว่ะแล้วก็20 โลอ่ะ
อ่ะพี่ต้องแลมโบให้หนูแล้ว เก็บบ้านบัตรซบหนูไปได้ด้วยปะเนี่ย
ได้ไปได้
ซ่อมไฟพี่ซ่อมไฟซ่อมไฟซ่อมไฟ
ฮะยังจะไปกันอีกเหรอพี่เก็บรถไปแล้วพี่จะไปกินข้าว
ออกตรง
หลังนี้เจอกันนูรีฟเข้ามาอีกเปล่า
ก็ได้
ครับเจอกันพี่ชายน่าจะเข้าครับพี่ชาย
เฮ้ยไหวปะเนี่ย
เสียงหัว
เมื่อคืนทำงานป่ะ
ช่างหัวแม่ง
อ๋อหยุด
ถ้าตอนรอไปลง
ถึงออกมานอกโลกได้
จะลง
อ๋อ
แต่ถ้าทำงานเมืองเดียวเลย
อืม
นี่เกาะอะไรเกาะแก๊งเหรอ
ฮะเปล่าไม่ใช่เกาะแก๊ง
อ้าว
เกาะแก๊งใส่ไม่ได้ตอนเนี้ย เกาะธรรมดา
เราต้องลงอยู่แล้วนะ45
เออแก๊ง
เราต้องลง
ช่วงนี้เก็บตัวอยู่
เก็บตัว
ให้หนูได้ไหมเดี๋ยวหนูให้ค่าพาวเองหลัง
ได้ได้ได้
โอเค ถ้ามันรีก็รีให้ก็ถือว่าเป็นค่าซ่อมละกันนะพี่
อืมอืมอืม
เฮ้ยแฟนหนูจะมาหลังเอ้ยไม่ใช่แฟนเนี่ยจะเป็นเพื่อนสนิทชิดเชื้อกัน
ทันเหรอวะ
อะไรนะพี่
ไปทันเหรอซ่อมไฟตอนเนี้ย
หนูไม่ซ่อมพี่หนูจะไปเก็บของเลเบล
พี่ไปช่วยพี่ไปตอนมอนู่น
ตอมอเลเบลเลยเหรอ
ใช่
ตลาดก็พอมั้งพี่